วันนี้มาเจอกันในลุคแม่บ้านค่ะ ปอ ฝึกทำ ปลาหมึกน้อยกลอยใจ เขากำลังฮิตกัน เดี๋ยวไปดูว่าสำเร็จไหม อันดับแรกเราก็ไปซื้อไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกก็ฮอทดอกนั่นแหละค่ะ ฮอทดอกมาร้อน นี่นะคะมันจะมาลักษณะนี้ เราก็ ใช้มีดอะค่ะ หั่นให้ตรงตรงแบ่งสักเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ หั่นตรงคอเขานิดนึง เสร็จแล้วเราก็แบะ นี่ค่ะ แบะแบบนี้ สังเกตด้านหลังนะคะ นี่ แบะแบบนี้ เสร็จแล้วตรงหัวเนี่ยค่ะ เราก็ หั่นเป็น แปดส่วน หั่นเป็นแปดส่วน เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปอจะทำสำเร็จไหม มันจะสวยไหมก็ไม่รู้ สวยเหมือนปอนั่นแหละ ปอก็เปิดแก๊ส ตั้งน้ำมันให้เรียบร้อย น้ำมันก็จะเป็น น้ำมันทอดปกตินั่นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติปอทำกับข้าวแบบผัดอะไรพวกนี้ ปอก็จะใช้พวกน้ำมันสำหรับผัด แพร่มจังเลย ปอจะจะไม่ให้น้ำมันมันร้อนมากนะคะ มาลุ้นกันค่ะ สำเร็จไหม ดูดิ พอบอกไม่ให้น้ำมันร้อนมากนี่คือน้ำมันไม่ร้อนเลย <laughs> ปอนี่เนาะ จะบอกว่าไงดีอะรั่วไง ครีเอเตอร์สายรั่ว ดูดิเนี่ย พินาศมากเลย อะไรรู้ไหมใส่เสื้อสีเหลืองทาปากสีชมพูเกิดอะไรขึ้นคะ หน้าม้าน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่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 เขาเริ่มแบบ เขาเริ่มเป็นปลาหมึกน้อยแล้วนะเดี๋ยวเบาไฟก่อน เบาไฟให้แบบ เออ หุยจะสำเร็จหรือจะวินาศอะ <laughs> จริงๆนะถ้าสมมุติว่ามันไม่สำเร็จอะ ขายหน้าหน้าดูเลยเนาะ นี่จะเอาไว้เซอร์ไพรส์ลูกสาวนะ พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เขาต้องไปเรียนพิเศษส่วนเจ้าตัวโตจะต้องไปสอบเนาะ ปอก็จะทำอะไรให้แบบเออให้เขาดูแบบมีความสุขอะในช่วงเช้าๆ เออเหมือนจะสำเร็จค่ะทุกคน เออ เออได้อยู่นะได้อยู่นะ อันนี้คือหัวปลาหมึกที่เขาจะมีหนวดเป็นแปดหนวดใช่ไหมคะแล้วตรงนี้จะเป็นด้านหลังเดี๋ยวปิดไฟก่อน ด้านหลังของปลาหมึกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหมคะ แอนแอนแบบนี้ เอ้ยสำเร็จทุกคน แค่นี้แหละ เดี๋ยวไม่มีคลิปยาวส่ง ว่าจะเล่นมุกไม่สำเร็จแล้วแบบเป็นแม่ครัว หัวป่วยไม่ได้เรื่องอะไรเงี้ย แต่มันสำเร็จอะเก่งจริงๆเลยสุพรรณศรีเนี่ย สุพรรษาเนาะเปลี่ยนชื่อเฟซเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ละสุพรรษาสี่พัน เก่งจริงๆนะเธอเนี่ยสวยต่างหาก